สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ เชื่อเลยนะคะว่าหลายคนคงชื่นชอบการดูภาพยนตร์เป็นชีวิตจิตใจ แถมตัวเรายังได้ใช้เวลาว่างในการผ่อนคลายความตึงเครียด ด้วยการดูภาพยนตร์ถือเป็นวิธีที่ดีไม่น้อยเลยค่ะ และคราวนี้นะคะ พวกเราก็ขอมาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างค่ะกับเหล่าภาพยนตร์แนวสงครามโลก ที่พวกเราได้ทำการคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันไว้แก้เบื่อ ส่วนจะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้นต้องตามมาดูกันเลยนะคะ Fury มาประเดิมกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ กับภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์สงครามโลกที่นำเสนอโดยซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าอย่างแบรด พิตต์และเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะกล่าวถึงหน่วยรถถังของอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งปกติแล้วภาพยนตร์แนวสงครามโลกอื่นๆจะนำเสนอเรื่องราวของทหารราบซะส่วนใหญ่สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะกล่าวถึงเหตุการณ์ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งเป็นช่วงปลายสงคราม เหล่ากองทัพอเมริกาก็ได้รุกเข้าไปยังดินแดนของเยอรมัน และหนึ่งในนั้นก็คือวอร์แดดดี้พระเอกของเรื่องที่เป็นผู้บัญชาการหน่วยรถถังที่มีชื่อว่า Fury ทางเขาและลูกทีมอีกสี่คนก็ได้รับภารกิจเสี่ยงตายในการบุกยึดจุดยุทธศาสตร์ของนาซี พร้อมด้วยกำลังพลและอาวุธที่ด้อยกว่า แต่ถึงอย่างไรแล้วนะคะ พวกเขาจะต้องอาศัยความกล้า และการพึ่งพาซึ่งกันและกันในการปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จนั่นเองค่ะ Downfall มาต่อกันที่เรื่องที่สองกันนะคะ กับภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของผู้นำนาซีอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ชายผู้เป็นบ่อเกิดแห่งสงครามครั้งประวัติศาสตร์ที่ฆ่าชีวิตคนไปกว่าหลายล้านคน โดยเนื้อหาของหนังเรื่องนี้นะคะ จะเป็นการผสมผสานระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และบรรดาเรื่องเล่าต่างๆที่ถูกจดบันทึกไว้สำหรับเรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในหลุมหลบภัยของฮิตเลอร์ ผ่านทางทรายุงเงอร์ ซึ่งเป็นเลขาคนสนิทของฮิตเลอร์ ที่ทางคุณผู้ชมทั้งหลายจะได้สัมผัสกับอิทธิพลและอำนาจอันน่ายำเกรงของฮิตเลอร์ รวมไปถึงลัทธิความเชื่อต่างๆ ที่ฝังลึกในจิตใจของผู้นำกองทัพนาซี ผู้ซึ่งได้นำพากองทัพเยอรมันเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง อันเป็นต้นเหตุของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ที่โลกต้องจดจำนั่นเองค่ะ Pearl Harbor นับว่าเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นโรแมนติกที่อ้างอิงประวัติศาสตร์จริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กับเหตุการณ์การจู่โจมสายฟ้าแลบทั้งทางน้ำและทางอากาศของกองทัพจักรพรรดิญี่ปุ่นที่ได้ทำการบุกโจมตี Pearl Harbor สถานที่อันเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาอย่างไม่รู้ตัว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาได้ตัดสินใจเข้าร่วมในสงครามโลกในเวลาต่อมาค่ะ นอกจากนี้ภายในภาพยนตร์ดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีการกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญที่ทางอเมริกาได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบห้า ไปทำการโจมตีญี่ปุ่นในภารกิจดูลิตเทิลอีกด้วยค่ะ สำหรับ Pearl Harbor นั้นจะกล่าวถึงเรื่องราวของสองนักบินหนุ่มอย่างเรฟและแดนนี่เป็นหลัก เขาทั้งสองคนก็ได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกันจนกลายมาเป็นรักสามเศร้านั่นเองค่ะ และหากใครนะคะที่เป็นแฟนหนังสงครามโลก เรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะคะ Dunkirk อีกหนึ่งภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์สงครามที่แฟนหนังสงครามโลกไม่ควรพลาดกันนะคะ กับการนำเสนอเรื่องราวสุดประทับใจในช่วงสงคราม โดยเหตุการณ์ในเรื่องนี้จะกล่าวถึง Dunkirk เมืองแถบชายฝั่งของประเทศฝรั่งเศส ที่เหล่ากองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรได้เสียท่าให้กับฝ่ายอักษะของนาซี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จนล่าถอยมาติดค้างอยู่ในเมืองนี้เป็นจำนวนมาก และในครั้งนั้นเองค่ะ ทางกองทัพอังกฤษจนปัญญาที่จะอพยพทหารที่มีจำนวนมหาศาล แถมพวกเขาก็ยังถูกปิดล้อมไปด้วยข้าศึก ทหารนับแสนต่างนั่งรอความตายอย่างสิ้นหวังแต่ทว่าในเวลานั้นเองค่ะ ทางอังกฤษก็ได้เกณฑ์เหล่าชาวบ้าน และชาวประมงให้นำเรือของตนเอง ที่ไร้ซึ่งอาวุธใดๆออกสู่ผืนทะเล เพื่อนำพาชีวิตกำลังพลที่ Dunkirk กลับสู่บ้านเกิด อันเป็นบ่อเกิดความประทับใจจนยากที่จะลืมเลือนเลยค่ะ Saving Private Ryan มาถึงเรื่องสุดท้ายกันนะคะ กับภาพยนตร์แนวสงครามโลกที่ได้มีการอ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริง โดยเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะคะ จะกล่าวถึงกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่นำทีมโดยกัปตันจอห์นมิลเลอร์ ผู้ที่ได้รับคำสั่งในการปฏิบัติภารกิจเสี่ยงอันตรายในการฝ่าวงล้อมของเหล่าศัตรู เพื่อทำการตามหาพลทหารเจมส์ไรอัน ทหารหนุ่มผู้สูญเสียพี่ชายในสนามรบไปด้วยกันถึงสามคน แต่ทว่าในระหว่างการปฏิบัติภารกิจนั้นเหล่าทหารกลุ่มนี้นะคะ ก็ได้เกิดข้อกังขาต่อภารกิจของตนเอง ในการเอาชีวิตของคนทั้งแปดคนมาเสี่ยงอันตรายเพื่อชีวิตของคนคนเดียว ท่ามกลางสงครามที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย แต่ละคนต่างค้นพบคำตอบ และทำการร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ ด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรี และความห้าวหาญไปด้วยกันนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่อง Saving Private Ryan นั้นยังกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญทางหน้าประวัติศาสตร์กับศึกวันดีเดย์ที่เหล่าทหารฝ่ายสัมพันธมิตรทำการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยนะคะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับเหล่าภาพยนตร์แนวสงครามโลกที่พวกเราได้มาแนะนำกัน หากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆพวกเราก่อนใครกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ